ป่าโกงกลาง ป่าขี้โกงด่านเนี้ย ไม่ใช่ป่าโกงกลาง
ใช่
อุ้ยต้องรีบต้องรีบไป
ด่านป่าที่โกง
ต้องรีบไปทำไปเปิดประตู บันไดอ่ะเชี่ยเบล อุ้ย
เป็นปะ
อยู่อยู่อยู่บนบ้านไอ้นี่รีบรีบไปเปิดประตูสะพานเร็ว เร็วเร็วค่ะทุกคน
ได้ได้ได้
เออมันมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ข้างล่างมันอยู่ในน้ำมันอยู่น้ำกินไก่ในน้ำ
โอเคโอเค
เออเจอนิพาสอนศิลป์
ตัวไปเปิดอันนี้ก่อน
อุ้ยติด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 ยันติดยัน มีไม้หวาย
อ้าว ทาย อ้าวไม่ถ่ายเหรอ
อุ้ยประตูสะพาน ประตูสะพานก่อนนะอุ้ยได้หมดได้หมดได้หมด
ตุ้ม
เหลือประตูกลางแมปโอเคได้หมดค่ะ ไอ้เชี่ย อีนิพาน่ะ อีเหี้ย อีนิพาน่ะเอาบัตรลัดผีมาให้ฉันน่ะ อีเหี้ยมึงเดินไวจังมะ อย่าอ้า พวกเมืองมันอยู่ตรงนี้ ไล่ฉันนะตาแดงก่ำมาก อ่าอ่าไปแล้วด้วยไล่ฉันไล่ฉัน โอ้ ไล่มิวมิวค่ะ อุ๊ยอินิพามึงเข้าตู้สบายเลยนะ โอ้ ตายแล้ว น้องโชช่วยด้วย
เดี๋ยวไปหาเข็มแป๊บนึง เข็มอยู่ไหนวะ มันต้องมีเข็มมันรอดอยู่สักแห่ง สักที่ ไม่ไม่มีเข็มเลย
อุ้ยมาแล้วมาแล้วโชช่วยพี่ด้วย
เอา แป๊บนึงหาเข็มก่อน เอ้ยเอาไม้ไปช่วยได้ไหม
มันกดชิปมา มันไล่ฉันอีกแล้วโอ๊ยช่วยด้วย
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน พี่พี่
กำลังไปกลางแมปกำลังไปกลางแมป กำลังขึ้นไปบ้านใหญ่เยี่ยมันเดินทันนะมึง เยี่ยโอ้ยกูโดนจิ้มแล้ว
ตกลงมาแล้ว
โดดแล้วโดดแล้ว
โอ้ มึงไม่ต้องพยายาม
เราไม่เจอเข็มเลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่เจอเลยอ่ะ
ไล่ฉันไล่ฉัน เยี่ยอามาอีกโอ้กูจะบ้าตายรายวัน
อยู่ไหนอะ
เฮียครูดาวท่อเฮีย
เฮ้ยเฮ้ยเจอเข็มแล้ว โอ้
ไม่ทันแล้ว
ชัวร์แล้ว
เดี๋ยวดูก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งนะเก็บเข็มไว้เก็บเข็มไว้มันไล่นิพาในน้ำ ได้สามพิธีแล้วเหลือแค่สวดโอเค
ใช่
นิพาย่อใส่ผีล่าสุด อุ๊ยเธอเธอฆ่าฉัน
ไม่นะ ยูริฆ่าต่างหาก ไม่ใช่โชว์ เดี๋ยวมัน พี่กี้สองรอบได้ปะ
ลงไปลง
โดนสองรอบโอ้ไม่ได้แล้วนี่หว่า โอ้ก็ไม่ได้ พี่กี้มาตรงนี้ พอแล้ว ทุบบล็อกบล็อกทุบ โอเคได้ได้ได้
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ยูริ
ยูริอยู่ไหน
อุ้ยไม่โดน แขนแขน โอเค
ไม่เจอนะ
หลุดนะ
เอ้ยมันไล่พี่กี้ว่ะตามหาพี่กี้จริง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยฉันแอบแล้ว ว้าย ไม่ ตายแล้วมีของเล่นไหมมีของเล่นไหม
บนบนบน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังไปตุ่มกำลังไปตุ่มอุ้ยตุ่มคูลดาวอีกห้าวิ ไล่ยาวไล่ยาว กำลังจะไปตุ่มกำลังมุดนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มุดแล้วมุดแล้วน้องโชม ได้ ยังไม่เจ็บยังไม่เจ็บโดนทีเดียวมียาใช่ไหม
ไม่มีอ่ะ หรือมันไล่โชว์ต่อโอเค
โอเคพี่เข้าตู้แล้ว
จบเลยพี่กี้ โอเค
อืมอืม
อืม
อืมโอ้ย โอ้ย
โอ้ยจะปิดประตูทำไมเอ้า
เกือบตายค่ะทุกคนไม่ไหว ได้ประคำมาแล้วเดี๋ยวจำไว้นะเดี๋ยวได้สามพิธีแล้วอย่าหนีนะ
อืมไล่โชว์ว่ะจริงจังจริงจัง
เออยาอยู่ไหนวะเนี่ย ยาอยู่ไหนวะ โชว์พี่หายาแป๊บหนึ่ง
โอ้ยหาไม่เจอ
เออ บ้านบ้านบ้านใหญ่เล่นได้นะ
มันไล่เพื่อน โอ้ แม่น้ำว่ะ
ยูริยูริเจ็บแล้ว ไม่มีเข็มมาหนู
นั่นสิเข็มมัน หลอกยากเลย
เข็มไม่ออกเลย
เฮ้ยได้แล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนโอเคโอเคพี่กำลังไปหาพี่กำลังไปหามาค่ะ
โอ้ หนี
ผีเหรอ
หนีไปปั๊บนี่
ยูริอยู่ไหนยูริอยู่ไหน
เขาเขาอยู่กันตรงกลางหมดเลย กี้ไปฮิวไปฮิวไปฮิวเดี๋ยวบล็อกทางให้
มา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 เร็วมาเร็วไหนมามามา โอเค
โอ้
สวย เหลือนิพาละ
หา
เหลือพิธีเดียวเองนะ เราไปสวดกันไหมไปลุมสวดปะถ้านิพาตายเราก็เอาวิญญาณออก
โชว์ไปสวดดีกว่า พี่พี่กี้ไปซับน้องนะ
นิพาบอกครบแล้วนางก็ไม่เอฟด้วย อุ้ยตายตายแล้วตายแล้ว ไล่ฉันชุบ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  ชุบเลยชุบเลย ชุบเลยชุบเลย
เที่ยว เพื่อไปช่วย
ไล่ยาวไล่ยาว
โอเคโอเค
ไล่ยาวไล่ยาวไล่ยาว
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้เสร็จแล้ว เออ
ไล่ยาวไล่ยาว
ยอด ว้าว สุดยอด
โอ้ยตุ่มเจ็บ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 ตุ่มตุ่ม เออ ฉันต้องออกประตูนะ เพราะว่าฉันฉันจะขิดแล้วว่า
เดี๋ยวไปช่วย พี่กี้ต้องได้ออก อยู่ไหน
โอ้ยผีหน้าเทาผีหน้าเทา พี่อยู่กลางแมปพี่อยู่กลางแมปอยู่กับนิพา
นี่แน่
ประคำอยู่ตรงเออ
หายาหายาดีกว่า
มันเอานิพาสิ
นี่แน่เมื่อไหร่จะตีโดน
ประข้างบนประคำสามนะ
แน่
อุ๊ย ยูริ
โอ้ย กูงงชูริขวางอ่ะ
อยากได้ยา ยาก็ไม่ค่อยจะออก พวกเธอเป็นยังไงบ้างสถานการณ์ตอนนี้
ดูโปรไฟล์ ตัวละคร
<laughs> ดูโปรไฟล์คือทุกคนหน้าแดงไง
เออสภาพก็ประมาณนั้นแหละ
<laughs>
มันใส่สี
แต่ทุกคนทำดีมากเลยนะ คอย support เราตลอดเลย ถือว่าโอเคมาก เราเกือบขิดด้วยแหละ
ประตูเดี๋ยว mark ไว้ให้ใครเจอก็ mark ไว้ ได้ช่วยกัน
อุ้ยประคำสามโชว์แต่ว่าเราโลอ่ะ
เออหาหา
อุ้ยใครฮิวอะน่ะ
ก็ได้
ใครกดฮิวอะน่ะ อ๋อไม่ใช่สายสิญจน์หาย เสียงสายสิญจน์กับเสียงฮิวเหมือนกันเลย
โอ้โหเจอ
โชว์พี่เจอเข็มมาโชว์มา
อยู่ไหนอะ
กลางแมปชั้นกลางแมปบนบนนี้นี่ มาเร็วโชว์มา
ให้โชว์ใช้ดีกว่าไหมแบบว่ากดฮิว
เอาเหรอเอาเอาโชว์ฮิว
ได้ เพราะว่า
เพราะว่าโชว์พี่ตายไปแล้วอ่ะ
ใช่ใช่
เอา
เอาไปเลยไปลุยเลย โชว์หาเข็มต่อย
โชว์โชว์เจ็บโชว์หาเข็ม นี่ไงนี่ไง
โอ้เพื่อนทำแบบนี้ไม่ได้ โอ้ยมันมาหาโชว์ว่ะ
เอาชิบหายละ มันอาไปเหรอ
เพื่อนระวังนะ
โชว์อย่าไปตรงนั้นสิ ตรงนี้มีของ ตัวตัวโชว์ขึ้นบันไดมาตรงนี้ ผูกสายสิญจน์อยู่
ได้ได้ได้
เดี๋ยวพี่ใส่เดี่ยวมันเอง ไปไหนวะน่ะ มองไม่เห็นเลย
มันไล่โชว์ไม่ทัน โอ้มันไล่ทันแล้วล่ะ มันอยู่นี่โอ้ my god ช่วยด้วย โอเค
เอ้า ตายเลย ไม่ได้หันไปมองเลย เป็นไงล่ะ ไล่ฉันดีนัก
อืม
แต่อย่างน้อยต้องขอบคุณผีเบลนะคะ เพราะว่าผีเบลไม่ชักปากออกไป เขาอุตส่าห์เสียสละเล่นผีให้เรา เราก็ต้องตอบแทนเขา โดยการฆ่า รอบนี้ทุกคนทำดีมาก excellent.
เออ